ล้มละลายกับฟื้นฟูกิจการต่างกันอย่างไร ถ้าเราเป็นเจ้าของธนาคารปล่อยกู้ให้กับบริษัท หนึ่งร้อย ล้านบาท วันดีคืนดีบริษัทนั้นประสบปัญหาและมีแนวโน้มว่าจะไม่สามารถชำระหนี้ดังกล่าวได้ ในเวลาต่อมาหากเราตามทวงหนี้สินจนสุดทางแล้ว แต่ทางบริษัทก็ยังไม่สามารถชดใช้ได้ ทางออกที่จะแก้ปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ได้ ก็จะเหลืออยู่สองวิธี คือไม่ปล่อยให้ล้มละลาย ก็ต้องเป็นการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ แล้วสองวิธีนี้ต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ตามกฎหมายแล้วผู้ถือหุ้นของกิจการไม่ต้องชดใช้หนี้สินใดๆที่ก่อขึ้นในนามบริษัท เนื่องจากการก่อตั้งนิติบุคคลในรูปของบริษัทจำกัดนั้น คำว่าจำกัด คือการจำกัดความรับผิดชอบของผู้ถือหุ้นให้ไม่เกินกว่าส่วนที่ได้ลงทุนไป อธิบายง่ายๆก็คือ ไม่ว่าบริษัทนั้นจะมีหนี้สินเท่าไหร่ ผู้ถือหุ้นก็ต้องรับผิดชอบเท่ากับส่วนที่ได้ลงทุนไปแล้วเท่านั้น ทำให้เจ้าหนี้ไม่สามารถตามหนี้กับตัวผู้ถือหุ้นได้ เพราะหนี้ถูกก่อขึ้นในนามบริษัทนั่นเอง และมีวิธีใดบ้างที่เจ้าหนี้จะได้รับการชดใช้หนี้สินที่เหลืออยู่ สำหรับทางออกของปัญหานี้มีอยู่สองทางคือ หนึ่ง ปล่อยล้มละลาย สอง เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ จริงๆแล้วทั้งสองวิธีนี้มีจุดประสงค์เดียวกันเลยก็คือ เป็นวิธีหาทางชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ แต่พอมาดูในรายละเอียดแล้วก็ต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เริ่มที่การล้มละลาย การล้มละลายเกิดขึ้นโดยมีเจ้าหนี้ฟ้องร้องต่อศาลว่าลูกหนี้มีหนี้สินคงค้างจำนวนมากเกินกว่าที่จะบริหารจัดการหรือกระทบต่อการประกอบธุรกิจของลูกหนี้ ซึ่งส่งผลให้ไม่สามารถใช้หนี้แก่เจ้าหนี้ได้ โดยตามกฎหมายแล้วมีข้อกำหนดชัดเจนคือ ลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคลต้องมีหนี้สินไม่ต่ำกว่า สอง ล้านบาท และ หนึ่ง ล้านบาทสำหรับบุคคลธรรมดา จึงเข้าข่ายที่จะถูกฟ้องล้มละลาย ซึ่งเมื่อเกิดการฟ้องล้มละลาย และศาลพิจารณาแล้วว่าลูกหนี้ไม่สามารถชดใช้หนี้ได้ กระบวนการต่อมาที่จะเกิดขึ้นเรียกว่าพิทักษ์ทรัพย์ พูดง่ายๆก็คือเป็นการให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลและรวบรวมทรัพย์สินของลูกหนี้มาชดใช้หนี้ให้แก่เจ้าหนี้ผ่านการยึดและอายัด แล้วนำมาขายทอดตลาด โดยที่ลูกหนี้ไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆกับทรัพย์สินได้ ในขณะที่การฟื้นฟูกิจการนั้นเกิดขึ้นหลังจากมีการยื่นคำร้องขอให้มีการฟื้นฟูกิจการ โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อรักษาสภาพการดำเนินกิจการของลูกหนี้ หากศาลเห็นว่ายังพอมีช่องทางที่ลูกหนี้สามารถชดใช้หนี้สินให้แก่เจ้าหนี้ได้ โดยมีเงื่อนไขคือ บริษัทขนาดใหญ่มีหนี้ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท และบริษัทขนาดกลางและเล็กมีหนี้ไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาท สำหรับการจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการได้หรือไม่นั้น ศาลจะพิจารณาจากแผนการฟื้นฟูกิจการที่ถูกจัดทำขึ้น หากศาลเห็นว่ามีโอกาสที่จะปฏิบัติได้สำเร็จตามแผน ก็จะออกคำสั่งฟื้นฟูกิจการแก่ลูกหนี้ หลังจากเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วยังไงต่อ ผลจากคำสั่งฟื้นฟูกิจการคือ การพักการชำระหนี้ หรือก็คือการรักษาสภาพคล่องของกิจการให้ยังดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ในช่วงเวลาที่พักชำระหนี้ ลูกหนี้ก็สามารถดำเนินกิจการได้ตามปกติ เพียงแต่ไม่สามารถทำธุรกรรมที่จะเพิ่มภาระ หรือข้อผูกมัดต่อทรัพย์สินของลูกหนี้ได้ เช่น ห้ามจำหน่าย ห้ามโอน ห้ามให้เช่า หรือห้ามก่อหนี้เพิ่มเติมแล้ว ยกเว้นศาลอนุญาตให้ทำ หรืออยู่ในแผนฟื้นฟูที่ศาลอนุมัติ ตัวอย่างบริษัทที่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการที่เรารู้จักกันดี ก็คือบริษัทการบินไทยจำกัด เนื่องจากภาวะขาดทุนของบริษัทที่สะสมมานานหลายปีติดต่อกัน ทำให้มีหนี้สินสะสมอยู่แสนล้านบาท เมื่อพิจารณาจากรายได้ของการบินไทย จึงเป็นเรื่องยากที่การบินไทยจะชดใช้หนี้ที่มีอยู่ได้ สุดท้ายแล้วการบินไทยก็ได้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ และทำให้เกิดการพักชำระหนี้เกิดขึ้น ซึ่งตามแผนการฟื้นฟูที่ถูกจัดทำร่วมกัน หลายฝ่ายก็ยินยอมให้มีการกู้ยืมเงินบางส่วน เพื่อใช้ในการฟื้นฟูกิจการ จากที่กล่าวไปจะเห็นได้ว่ากระบวนการฟื้นฟูกิจการย่อมดีกว่ากระบวนการล้มละลาย เพราะการฟื้นฟูกิจการนั้นทำให้ลูกหนี้สามารถดำเนินกิจการ และเปิดโอกาสให้มีการปรับโครงสร้างองค์กร กระบวนการทำงาน และแผนการดำเนินธุรกิจ เพื่อความอยู่รอดขององค์กร ในขณะที่เจ้าหนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับการชดใช้หนี้สินมากกว่าการล้มละลาย ที่ไม่แน่ว่าทรัพย์สินของลูกหนี้หลังจากขายทอดตลาดจะมีมูลค่ามากขนาดไหน อีกทั้งการฟื้นฟูก็ยังช่วยรักษาการจ้างงานและห่วงโซ่อุปทานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็จะเกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายทั้งเจ้าหนี้ ลูกหนี้ ผู้ถือหุ้น หรือแม้แต่ลูกค้าของกิจการก็ตาม